ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ XRP ด้วยกัน อื่นนะครับ ผมขอโปรโมท สอง กระดานคือ Bitget แล้วก็ Bitrue นะครับ Bitget ท่านใดอยากจะฝากเหรียญ XRP หรือ Luna Classic ก็สามารถฝากได้นะครับ ดอก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน กระดาน Bitrue นะครับ ใครจะเก็บนะครับ ในฝั่งของเหรียญต้นน้ำเนี่ย ครบที่สุดดีที่สุดกระดาน Bitrue ฝั่งของ XRP นะ ไม่ใช่เหรียญต้นน้ำทั่วไปนะครับ มาข่าวแรกนะครับ นั่นก็คือ เอส บี ไอ ถือหุ้น Ripple มากถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ถือมากเนี่ย เพราะว่า เอส บี ไอ เนี่ยเป็น partner กับตัวของ Ripple โดยตรงนะครับ มีการนำ อาร์ แอล ยู เอส ดี เนี่ยของ Ripple เนี่ยมาใช้ด้วยนะครับ แล้วก็การถือเหรียญก็เยอะพอสมควรนะครับ ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยน่าจะตกตะลึงพอสมควร จริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับ เพียงแต่ว่า กระทรวงการคลังของสหรัฐยังไม่ใช่ถือ XRP ตอนนี้นะครับ เราก็ไม่แน่ใจว่า XRP เนี่ยจะเป็น Asset หลักหรือเปล่านอกจาก Bitcoin อะนะ ส่วนตัวผมก็คิดว่าประมาณนี้ อันนี้นะครับเป็นข้อมูลมาจาก Crypto Iri นะครับ โพสต์วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า นะ ทำให้เห็นว่าตัวของ XRP ในอนาคตน่ะจะมี สถาบันการลงทุนต่างๆเนี่ยเข้ามาถือเยอะขึ้น เอส บี ไอ Holding นะก็ไม่ได้สนับสนุน อาร์ แอล ยู เอส ดี อย่างเดียวนะครับ ยังสนับสนุนเรื่องของ สตาร์ทอัพ ของ Ripple ด้วย นะครับ ที่จะมาเข้าในการพัฒนาระบบของ XRPL หรือ XRP Ledger นั่นเอง ต่อมาเป็นข่าวของ ซี เอ็ม อี นะครับ เตรียมเปิดตัว XRP และ Solana Future ท่ามกลางกระแสเงินทุนที่ไหลเข้าจากสถาบันเพิ่มขึ้น นะครับ การซื้อขายล่วงหน้าแบบ Spot Quote นะครับ สำหรับ XRP และ Solana นะครับ ก็ น่าจะเร็วๆนี้ เนาะ เพราะว่าผมก็ตามข่าวอยู่ว่าเรื่องของ XRP เรื่องของ อี ที เอฟ ของ Dogecoin ก็ ยังไม่ค่อยเห็นจะเปิดสักทีนะ ก็ ต้องพิจารณากันต่อไป นะครับ ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ อ่ะ เรามาดูเรื่องของ BlackRock ด้วยกัน เขาทุ่มเงิน สี่ร้อย ล้านเหรียญนะครับ ซื้อ Bitcoin ท่ามกลางความตระหนกนะครับ เรื่องของสภาพคล่อง นะ อันนี้ก็มาจาก ยู เอส Crypto News Morning Briefing นะครับ บทสรุปเกี่ยวกับสำคัญเกี่ยวกับคริปโต นะครับ ก็ เราเห็นว่าข่าวประจำวันมีการย้าย Bitcoin เนี่ยมูลค่าประมาณ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ของ BlackRock ก่อให้เกิดความกังวลเรื่องของสภาพคล่อง พวกเขาเตรียมรับมืออะไรอยู่ จะขายทิ้งหรือเปล่า หรือจะซื้อต่อนะครับ หรือจะเก็บไว้ พอเขาย้ายไปประมาณ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด BTC ไปอย่าง Coinbase Prime อย่างเงียบๆ ไม่รู้ว่าจะทุบอีกหรือเปล่านะ เพราะว่าในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกาทุบไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ มีการย้ายเนี่ยมาอยู่บน Coinbase นะครับ แล้วก็เราก็ทำการทุบในช่วงต้นเดือน อันนี้ข้อมูลมาจาก Look On Chain วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ข้อมูลนี้มาจาก Arkham Intelligence ด้วยนะครับ ฉะนั้นแสดงว่ากระเป๋าเงินเดียวกันเนี่ยลดลงประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านดอลลาร์ มาอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ โดยสูญเสียมูลค่าไปมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะ โอเคนะครับ ก็ข้อมูลนี้น่าสนใจ เรามาดูข่าวข้อมูลของ พี พี ไอ ด้วยกัน อัตราเงินเฟ้อของ พี พี ไอ ของสหรัฐเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว Bitcoin ก็ร่วงลงนะครับ แต่ข้อมูลของ พี พี ไอ เนี่ยเป็นของเดือนกันยายน ก็ออกมาดีนะครับ ก็ไม่ได้ทำให้ตื่นตระหนกอะไร เพราะว่ามันเป็นข้อมูลย้อนหลังนะครับ เนื่องจากรัฐบาลเนี่ยทำ government shutdown ไปก็เลยทำให้ของ พี พี ไอ อ่ะเพิ่งมาออกนะครับ ก็น่าจะประมาณนั้น ก็เลยทำให้หุ้นไม่ว่าจะ Google นะครับ Nvidia อะไรก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับ และณที่ผมทำตอนนี้ Bitcoin เริ่มจะมีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อย มาดูกลยุทธ์ยักษ์ใหญ่ของ Bitcoin เข้ามาซื้อ Bitcoin โดยราคาหุ้นลดลงประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดนะนะ บริษัท Bitcoin ก็หยุดซื้อสินทรัพย์นี้เป็นครั้งแรกในหลายสัปดาห์ เนื่องจากราคาหุ้นของบริษัททรงตัวและระดับต่ำสุดในรอบ สิบสี่ เดือน ตามข้อมูลของ Lance อ่า Vitanza นะครับ นักวิเคราะห์ของ ที ดี Cowen นะ เช้าวันนี้ก็พบกับ Strategy นะครับ ก็ไม่ได้ออกหลักทรัพย์ใดๆผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของบริษัทของเขานะ แต่เขาและก็ไม่ได้ซื้อ Bitcoin เพิ่มเติมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการระดมทุนนะครับ เขาซื้อมาตลอดแล้วเขาซื้อมาเยอะด้วยนะ เรา Strategy ไม่ได้ ตอนนี้ข่าวไม่ได้ง่ายแล้ว ที่บอกว่าไม่ได้ง่ายแล้วก็นะครับ ก็คือข่าวของเขาออกมาทีไรเขาจะช่วยราคา Bitcoin ได้เนาะ มันจะมีอยู่สองคนแหละที่ที่เป็นข่าวหนึ่งก็คืออีลอน มัสก์นะครับ จัสตินซัน แล้วก็ตัวของไมเคิลเซเลอร์ สามคนนี้แหละนะครับ เป็นคนที่ช่วยประคับประคองราคาของ Bitcoin ในช่วงก่อนที่ BlackRock จะเข้ามานะนะครับ ในช่วงของ อี ที เอฟ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เราก็เห็นแล้วว่าไมเคิลเซเลอร์เนี่ยตอนนี้เจอข่าว FUD ค่อนข้างเยอะนะ ก็ ข่าวของ Michael Saylor อาจจะช่วยไม่ได้แล้วนะครับ ในการวิเคราะห์ต่างๆว่าเฮ้ยพอเขาเข้ามา short เนี่ย ราคาจะสามารถที่จะคงอยู่ได้ นะเอาแหละก่อนอื่นผมขอโปรโมท Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ XRP หรือ Luna Classic ดอก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน กระดาน Bitrue นะครับ ก็ถือว่ามีเหรียญต้นน้ำ XRP เยอะที่สุด ครบที่สุด ดีที่สุด เพราะเป็น partner กับ XRP โดยตรง ที่อื่นตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะ XRP ยัง DEX ยังไม่ได้ทำนะ ยังไม่มี DEX เป็นของตัวเอง ฉะนั้นผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เขาบอกว่าเหยื่อการโจมตีของฮามาสฟ้องร้อง Binance เรียกค่าเสียหายนะ อันนี้ก็ ชางเพิงเจ้าผู้บริหารของ Binance อ่า อ่ากูนยิ่งนะครับ เฉิน กำลังเผชิญกับคดีฟ้องร้องในสหรัฐอเมริกาที่ยื่นเหยื่อโจมตีอิสราเอลนะครับ โดยกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม โดยเรียกร้องค่าเสียหาย ซึ่งโจทก์กล่าวหาว่าเกิดจากแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตที่อำนวยความสะดวกในการชำระเงินกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายนะ ก็โดนไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อลิซาเบธ วอร์เรนพยายามเล่น ซีซี่แล้วก็โดนัลด์ทรัมป์อยู่นะครับ ผมก็คิดว่าเดี๋ยว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ย พอตลาดเริ่มดีขึ้นเนี่ย ผมอยากให้ ฝั่งของคริปโตนะโดนัลด์ทรัมป์หรือซีซี่เนี่ย อัดอลิซาเบธวอร์เรนกลับมั่งนะ พอรู้สึกว่า ปล่อยไว้แล้วมันไม่เข็ดนะครับ ต้องโดนซะมั่งนะ คือ คือถ้าเกิดคุณจะฟ้องเรามาก็ฟ้องได้นะ แต่พอเวลาคุณรับอะไรไปหรือผลจากที่คุณทำ คุณก็ต้องรับด้วยนะ โอเคนะครับ เรามาสู่ข่าวสุดท้ายคือ Binance ขยาย Solution เป็น Three Party Banking นะครับ เพิ่มอ่าฝั่งสวิตเป็นตัวเลือกในหลักค้ำประกันด้วยนะครับ เพราะว่าการกู้ยืมเนี่ยก็ต้องใช้หลักค้ำประกัน ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็จะสามารถ ใช้เงินฝั่งสวิตได้นะครับ หรือ ซี เอช เอฟ เป็นหลักประกัน นะ ก็คือคุณใช้เงินของฝั่งสวิตนะมากู้ยืม Bitcoin ในการเทรดได้นะครับ ก็อาจจะเป็นฝั่งของฟิวเจอร์ แต่เป็น เป็นของพวก leverage นะครับ พวกอ่า margin นะครับ อะไรพวกนี้นะ โอเคครับ เรามาติดตามชมในเรื่องของ Solana นะครับ แล้วเรื่องของ อี ที เอฟ ด้วยกันนะครับ อันนี้มาจากอ่า Franklin Templeton นะครับ ก็ยื่นเอกสารสุดท้ายของ เอส อี ซี สำหรับ Solana นะครับ ก็มี XRP อี ที เอฟ ด้วย นะ ซึ่ง Franklin Templeton เนี่ยเปิดกองทุน Solana อี ที เอฟ แล้วยื่นเอกสารขั้นตอนสุดท้ายต่อกลต.ก็จะเกิดขึ้นนะครับ กับกองทุนของ XRP ด้วยอย่างเต็มรูปแบบ ในแพลตฟอร์ม Nest นะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ก็ยังไม่ได้ผ่านนะครับ มีแต่ข่าวลือว่าโอ้จะผ่านจะผ่านนะ เราก็ยังไม่ผ่านสักทีนะครับ ผมก็คิดว่ายังไม่ถึงเวลานะ น่าจะต้องอีกทีคือ ช่วงหลังปีใหม่กันเลยนะ ต่อมานะครับ เรามาดูในฝั่งของกระแสเงินน่ะที่ไหลเข้าในตัวของ Solana นะ ก็พุ่งแตะ หกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์จาก ยี่สิบเอ็ด วัน นะ อันนี้เงินไหลเข้า อี ที เอฟ นะครับ Solana ทรงตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แสดงให้เห็นถึงสัญญาณแนวโน้ม ขาขึ้นที่อาจเกิดขึ้น โทเค็นเนี้ยคาดว่าจะทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หลังมีเงินทุน อี ที เอฟ ไหลเข้ามา ไม่ทันทีนะครับ ผมว่าไม่ทันที ยังต้องใช้เวลา นะ เพราะว่าเหรียญ Altcoin เนี่ยมันอยู่ที่ Bitcoin เลยนะครับ สิ่งที่ผมเห็นมานะครับ จากการยื่น อี ที เอฟ เนี่ย Bitcoin ดีที่สุดแล้วนะครับ ในการปรับตัวขึ้นตามข่าวของ อี ที เอฟ ต่อมาคือ ARK Invest นะครับ ของ Cathie Wood น่ะทุ่มซื้อหุ้น Google Coinbase Circle แล้วก็ Bitcoin อี ที เอฟ นะ ก็ซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ Google ก็มี Grok ด้วย Alphabet นะครับ อย่าง Google เนาะ บริษัทแม่ของ Google อย่าง Alphabet นะ ได้เพิ่มหุ้นถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน หุ้น คิดมูลค่าเฉลี่ยคือ ห้าสิบหก ล้านดอลลาร์ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวของ Grok ก็ปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องใน ห้า วันที่ สามร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ จากข้อมูล Yahoo Finance ราคาหุ้นก็ปรับขึ้น มากกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นการขึ้นครั้งนี้น่าจะเป็นการเล่นรอบในช่วงท้ายปีนะ ก็ เอากำลังใจช่วยนะครับ ว่าเราจะผ่านปีนี้ไปด้วยกันละกัน เสียดายนะปีนี้ช่วงเดือนตุลาไม่ไม่ขึ้นนะครับ ก็ต้องรอหลังปีทีปีใหม่ Avalanche นะครับ ขยายการสนับสนุนนักพัฒนานะ อันนี้ก็เป็น Avalanche เนี่ย จับมือกับ Heliga Game Accelerator นะครับ Accelerator ก็เป็นตัวช่วยแหละนะครับ ใน การขยายธุรกิจของเกมของ Avalanche นะครับ ก็เป็นการสนับสนุนกัน เพราะ Avalanche เนี่ยก็เก่งในเรื่องของแพลตฟอร์ม พวก DApp พวกแอปพลิเคชัน นะครับ ฉะนั้นการร่วมกับเกมเนี่ย คือตั้งใจที่จะพัฒนาตัวของเกมเนี่ย เป็นระบบบล็อกเชนนะครับ แต่ตัวของบล็อกเชนเขาไม่ได้เก่งที่สุด เขาเก่งเรื่องของแพลตฟอร์มเนี่ยแหละ ฉะนั้นเกมจะไปอยู่บนแพลตฟอร์มเขาน่าสนใจนะครับ ที่จะขยายระบบนิเวศของ Avalanche อันนี้เป็นข้อมูล reference นะครับ มาจาก อ่า Heliga นะ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า อ่ะ อีกหนึ่งตัวเลือกของประธานเฟดคนใหม่ คนนี้ชื่อ เควิน เฮสเซส นะครับ กลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของทรัมป์นะ เพราะทรัมป์ตั้งเป้าหมายแล้วว่า ถ้าประธานเฟด S อ่า เอส อี ซี คนใหม่ นะครับ ไม่ใช่ เอส อี ซี ประธานเฟด นะครับ เอฟ อี ดี คนใหม่เนี่ย จะต้อง เข้าข้างเขานั่นแหละนะครับ ฉะนั้น มาตรการของเขาคือลดดอกนะ ก็ไม่รู้ว่า ทำจะทำสำเร็จไหมนะ ก็ต้องติดตามด้วยกันนะครับ แล้วมาอีกข่าวหนึ่งอันนี้เป็นข่าวของคุณไมโนกราสนะครับ จาก Galaxy นะครับ เผยไอเดียล่าสุดเจ๋งอ่ะของรายละเอียดของคริปโตนะครับ ก็มีการทวิตของโนกราสเรียกว่า P E F Equity นะครับ แนวคิดยอดเยี่ยมเกี่ยวกับคริปโตของ Leverage ก็เล่นสายฟิวเจอร์นะนะครับ พร้อมให้ Leverage สูงถึง ห้าร้อย เท่า พวกนี้เขารู้ข่าววงในอ่ะกล้าเสี่ยงอยู่แล้วแหละนะครับ เขาก็อยากได้เงินโฉบอ่ะนะ ตอนที่ตลาดเนี่ยมัน bullish มากๆ เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะ แล้วก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่ม XRP ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทนะ ไอ้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อช่องนะ Coin New Moon นะครับ เป็นสีเหลืองเลยนะ ข้อดีของมันคือเป็นเสื้อกีฬาใช้ง่ายนะครับ เราก็ระบายออกได้ง่ายด้วยนะ ก็ถ้าเกิดสนใจเนี่ย ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะ ถ้าสนใจจริงๆนะ เพราะเสื้อตัวนี้ดีค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดสนใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยด้วยกันได้ สนับสนุนช่องได้นะครับ ตัวละสามเก้าเก้านะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ คือไม่ใช่เสื้อแบบธรรมดาแล้วเอามาสกรีนนะ อันนี้คือทำลายมาเลยนะครับ กับตัวเสื้อ ไม่ต้องรีดนะครับ ซักง่ายนะ รวมถึงผมเคยใช้ผ้าแบบนี้ ผมซื้อเลยทันทีอ่ะ ตัดสินใจซื้อนะ เพราะผ้าแบบนี้คือใช้มาเป็นอ๋อสามสี่เจ็ดแปดปีแล้วนะครับ ยังไม่ อ่า สียังไม่ตกหรืออะไรเลยนะ ถือว่าคุ้มมากๆ ผมสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็
กระดาน MEXC เป็นกระดานสำหรับ
ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ลงทุนเหรียญต้นน้ำ ท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้งราคาถูกนะครับ คือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆ ฝั่ง spot ไม่มีฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน MEXC ติด สิบ อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วยนะเราก็กระดาน MEXC ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ the best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำมีแทบครบรสทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับ แล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น ในเดือนหนึ่งเราจะรับแค่ สิบ คนนะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย บาท